สวัสดีครับ ถ้าเกิดคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ คุณกำลังดูวิธีการใช้งานโปรแกรมออกแบบเค้กที่ใช้งานง่ายที่สุดในประเทศไทยนะครับ หรือว่าทั่วโลกก็เลยก็ว่าได้ เพราะว่าโปรแกรม Photocake Designer Pro เวอร์ชันสาม เราออกแบบมาเพื่อร้านเค้กและร้านเบเกอรี่ให้ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ตอนนี้เมื่อคุณเข้าเว็บไซต์ของเรามาแล้วนะครับ microinkshop dot com slash cake นะครับ จะเข้าสู่ตัวโปรแกรม web-based ของเรานะฮะ ให้ใส่ เบอร์โทรแล้วก็ password และ login เข้าไปได้เลย อันนี้คือในกรณีที่คุณเนี่ยมี username อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่มีเนี่ย ให้กดลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ กรอก serial password ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลให้เรียบร้อยนะฮะ serial เนี้ยมันจะอยู่ในกล่อง ของแถมหรือว่ากล่องตัวโปรแกรมที่เรา ให้กับคุณลูกค้าไปตอนซื้อเครื่องเค้กของทาง Photocake Thailand หรือของ Inkman หรือผ่าน dealer ของเรานะครับผม ทีนี้ผมมี password แล้วก็ username ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมเรียบร้อยแล้ว ผมกด login นะครับ ตัวนี้จะเข้างานใช้ได้แค่ ทีละคนนะครับ จะไม่สามารถล็อกอินเข้าใช้งานหลายๆคนพร้อมกันได้นะครับผม ทีนี้ หนึ่ง user ต่อ หนึ่ง การเข้าใช้งานเท่านั้นนะครับผม เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณมี ทางเลือกว่าจะเลือกเป็นเค้กทรงกลมทางด้านขวามือนะครับ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ผมเลือกทรงกลมก็ได้ หรือผมจะเรียกเค้กสี่เหลี่ยมก็ได้ มันจะขึ้น outline มานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปทางนั้นนะครับ คุณส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าคุณก็อาจจะเอารูปนะครับเข้ามา เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารูปลูกชายของผมเข้ามานะครับ โดยใช้ตัวเอารูปภาพจากคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเค้กจะเป็นทรงวงกลมหรือทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือทรงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ เราจะเข้ามาที่ฟังก์ชันอันที่สองเลยครับ คือ crop นะครับ เรา crop ให้รูป เป็นทรงกลม เราอยากจะให้มันกลมแค่ไหนหรืออยู่ในตำแหน่งไหน คุณก็สามารถปรับได้ หรือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้แบบนี้นะครับ จะ crop ลึกเข้าไปยังไงก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตแสดงตัวอย่างเป็นตัววงกลมก่อนนะครับผม เมื่อตัดเสร็จปุ๊บ อ่า คุณก็จะสามารถสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เค้กเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมสามารถที่จะบอกว่า ผมอยากได้เค้กก้อนนี้ขนาด สิบเจ็ด เซนนะฮะ คุณจะเห็นสังเกตตรงนี้กว้างคูณยาว สิบเจ็ด เซนนะครับ ถ้าคุณพอใจแค่นี้คุณก็เอาไปปริ้นได้เลย <laughs> นะครับผม แต่ว่าผมขอโชว์เมนูอื่นๆก่อนนะครับ คุณสามารถใส่รูปแบบอักษรนะครับ เพื่อที่จะ เขียนข้อความต่างๆ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย เขียนว่า สวัสดีครับ อย่างนี้นะครับ กดบวก แล้วเราจะได้ตัวอักษรมา เราก็กดฟอนต์นะครับ เราก็จะมีฟอนต์ให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ตัวหนา ตัวเอียง รูปแบบฟอนต์ แบบโค้ง แบบอะไรก็แล้วแต่คุณก็สามารถที่จะเลือกได้อ่าลองเล่นดูนะครับผม ความคมชัดความสว่างตรงเนี้ยไว้สำหรับปรับรูปภาพนะครับ ความสว่างรูปภาพก็สามารถปรับได้จากเมนูนี้นะครับ ความโปร่งใสนี่เห็นไหมครับ จะให้มันเป็นแบบนี้นะฮะเวอร์ชันใหม่เราใช้งานง่ายมากนะครับ เราออกแบบให้มันดูดูง่ายที่สุดนะครับ ขอบเค้กอ่าเราจะเพิ่มขอบเค้กไหมนะครับ แต่ว่าขอบเค้กเนี่ยอ่ามันเอาไว้สำหรับการที่คุณตอนที่คุณเลือกเส้นเป็นขอบแบบนี้นี่นะครับ เราสามารถที่จะมาเทสีเค้กแบบนี้ได้นะครับ หรือจะมาเลือกสีขอบเค้กแบบนี้ เห็นไหมอ่านะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเส้นขอบใหญ่แค่ไหน เห็นไหมคุณก็เลือกได้ แล้วก็เขียนใส่คำพูด ใส่รูปการ์ตูนนะครับ เราก็จะมีอีโมจิมีอะไรอย่างนี้ให้เลือกอยู่นี่นะครับ แล้วก็ใส่เลขวันเกิดนะฮะ ข้อความอวยพรแบบสำเร็จรูปเราก็จะมีให้อยู่ในตัวโปรแกรมอยู่นะครับยินดีด้วยค่ะ อันนี้ไม่เข้าครับ อันนี้ไม่เข้านะฮะ ลบได้นะครับ ก็กดเครื่องหมายลบบนคีย์บอร์ดของคุณนะครับ เห็นไหมฮะ แค่นี้เอง คุณหนึ่งแถวเนี่ยคุณจะปริ้นหลายเค้กหลายก้อนก็ได้แบบนี้ นี่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าผมอยากจะทดสอบขั้นตอนต่อไปเนาะ ก็คือว่ามันจะมีเรื่องของขอบเค้กด้วยนะรูปขอบเค้กนะครับ เราเลือกเมนูรูปขอบเค้ก มันก็จะมีขอบเค้กให้เราสามารถตกแต่งได้นะครับ สมมุติว่าคำว่าสวัสดีครับ ตอนนี้มันอยู่ข้างหลังเนาะ เพราะว่าเราเอาเข้ามาก่อนนะครับ เราสามารถดึงมันขึ้นมาข้างหน้าได้ผ่านรูปนี้นะครับ ที่เป็นกระดาษทับกันอยู่เนี่ยนะฮะ ดึงมาเขียนว่า front ดึงรูปขึ้นมา หรือว่าจะกดมันลงไปอย่างนี้ก็ได้ back front นะครับผม ประมาณนี้ครับ crop copy กด copy ก็ตรงตัวครับ พอกดรูป copy ปุ๊บ ข้อความก็จะซ้ำขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับ กดทิ้งหรือถังขยะอ่าก็จะลบออก ในเมนูถัดไปนะครับ เรามีฟังก์ชันสำหรับเวอร์ชันใหม่คือเมนูยางลบนะครับยางลบเนี้ยสามารถที่จะเลือกรูปอะไรก็ได้ที่เราเลือกมา แล้วก็กดลบมันเลยอย่างนี้อ่าเอาเมาส์ไปคลิกลบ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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดถูก เห็นไหมเค้กหายไป มันใช้ได้กับทุกทุกภาพเลยนะครับ อันนี้คุณจะใช้ยางลบลบลบแก้ตรงนี้ สมมุตินะครับ กดปุ๊บ นี่ สุนัขก็ก็กลายเป็นถูกลบจมูกออกไป ผมก็ปรับสเกลนะครับ ให้เรียบร้อยก็ขึ้นมา นี่ฟังก์ชันยางลบของเรา Amazing มาก ถ้าเกิดคุณไม่พอใจคุณสามารถกดตรงนี้ได้ครับ undo redo ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันย้อนกลับหรือไปข้างหน้า อันนี้เอาขึ้นมาข้างบนหรือลงไปข้างล่างอย่างที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะครับ คุณสามารถลากแล้วก็กดกรุ๊ปได้ผ่านไอคอนตัวนี้นะคะการกรุ๊ปเนี่ยเป็นการที่ทำให้ทุกอย่างมันติดกัน หรือถ้าอยากไม่กรุ๊ปก็กด ungroup นะครับ ทุกอย่างก็จะแยกออกจากกันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกศรที่สลับไปมาซ้ายขวาคือการ flip นะฮะ flip ก็คือเออขยับ flip รูปไปในแนวนอน แล้วก็หรือ flip รูปไปในแนวตั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะฮะ อีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่โปรแกรมเรามีก็คือหน้า เอ สาม และ เอ สี่ อ่าคุณสามารถเลือกกระดาษ เอ สาม ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเครื่อง Photocake ขนาด เอ สาม ไปนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ซึ่งดีมากๆเลยนะครับและแน่นอนนะฮะไอตัวบาร์สีข้างบนเนี่ยเป็นบาร์สีฟ้าที่เอาไว้ zoom in zoom out อ่าคุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณซูมไม่ถนัดคุณสามารถใช้เมนูของ Google Chrome นะฮะเพื่อ zoom in zoom out แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าในการ setting เนี่ยเรา setting ตัว level zoom ของ Google Chrome ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรแกรมนี้ support Google Chrome นะครับผมเป็นหลักนะครับส่วนในการของขยับตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้านะครับ แต่ว่าจะเลือกกระดาษ เอ สาม เอ สี่ นะครับ ก็มาเลือกที่ตรงนี้ได้นะขยับเป็น เอ สาม เดี๋ยวจะกลับเป็น เอ สี่ นะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมี grid ครับเป็นตารางนะครับเพื่อเป็นตัวตารางที่จะบอกว่าลูกค้าตอนนี้สเกลเค้กอยู่ที่เท่าไหร่ ใครชอบอันนี้ก็ใช้แบบอันนี้ก็ได้ หรือไม่ชอบก็เอาออกไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมขอลดเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณเห็นไหมหน้าตามันจะขยับไปเรื่อยๆ คือมันเป็นโปรแกรม responsive ครับ หรือว่ามันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ในตำแหน่งหน้าจอของคุณลูกค้า ไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้จอเล็กจอกว้างจอใหญ่จอมือถือนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ออกแบบเค้กได้นะครับ ทีนี้ปุ่มที่เหลือนะครับ ผมแนะนำต่อปุ่มนี้เป็นปุ่มดาวน์โหลด เมื่อคุณออกแบบจนพอใจแล้วคุณสามารถทำได้สองอย่าง หนึ่ง ดาวน์โหลดไฟล์นี้เก็บเอาไว้นะครับ มันก็จะให้เป็นไฟล์ JPEG ออกมาคุณภาพสูงนะครับ เอาไปปริ้นในโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเอารูปนี้ไปปริ้นผ่านมือถือ เพื่อที่จะต่อเข้ากับเครื่องปรินเตอร์ Wi-Fi Photocake ในบางรุ่นนะครับ ก็เราจะมีขายด้วยนะฮะ เพื่อจะปริ้นออกผ่าน Wi-Fi ได้เลยนะครับ หรือปริ้นผ่านมือถือเนี่ยแหละนะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ดาวน์โหลดมาเป็นรูป คุณก็กดปริ้นเลยนะครับ ในขั้นตอนการพิมพ์นะครับมันก็จะ preview ภาพให้ดูว่าเนี่ยคือรูปที่เรากำลังจะปริ้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรากำลังจะปริ้นรูปนี้นะฮะให้ให้ให้ make sure นิดนึงว่าคุณน่ะมา setting ที่เครื่องปรินเตอร์นะครับผมผมอยู่ Epson ตัวนี้เนาะ ให้มาเลือกค่า setting ตอนปริ้นนะครับ ไปที่กระดาษ ให้มาเลือก setting นะครับ ไปที่กระดาษ Epson ผิวด้านและคุณภาพสูงนะครับ ถ้าการที่เลือกอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้การปริ้นงานของคุณออกมาสวยสำหรับ icing sheet นะครับผม แต่ setting นี้มันก็จะแตกต่างไปถ้าคุณใช้ wafer นะครับ wafer เนี่ยเราจะแนะนำให้ใช้กระดาษธรรมดาคุณภาพสูง หรือแม้กระทั่งกระดาษธรรมดาคุณภาพมาตรฐานพอนะครับ เพราะว่า wafer sheet เนี่ยมันจะรองรับการซึมน้ำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม นั่นหมายถึงว่าปริ้นสูงความละเอียดสูงเนี่ยมันจะทำให้แผ่นเวเฟอร์มันยุ่ยนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อคุณพร้อมปริ้นคุณก็มาปริ้นที่นี่เลยนะครับ อีกเมนูนูนึงนะคะก็คือว่า อันนี้เป็นเมนูติดต่อบริษัท International Connect Trade นะครับที่เป็นผู้จัดจำหน่ายโปรแกรม Photocake Designer Pro นะครับในส่วนของวิดีโอนะฮะก็เป็นวิดีโอการใช้งานนะครับแผ่น icing sheet ต่างๆ ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยสามารถจะสลับภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้รองรับผู้ใช้งาน สอง ภาษานะครับผม อีกหนึ่งฟังก์ชันเด็ดๆนะครับของ Photocake Designer Pro เวอร์ชันสามนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งออเดอร์เค้กเข้ามาได้ และเขาออกแบบเค้กเขาได้เองด้วยนะครับ ผ่านช่องทางนี้ครับผม อันนี้คือโปรไฟล์ของผมกดคำว่าข้อมูลส่วนตัว ร้านเค้กนะครับ สามารถเอา คิว อาร์ code ตัวนี้ปริ้นแล้วก็ไปแปะที่หน้าเคาน์เตอร์ หรือส่งต่อให้ลูกค้าสแกน เมื่อเขาสแกนนะครับ เขาจะเข้ามาถึงหน้าออกแบบโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อันนี้ผมอยู่ในคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่ว่าถ้าผมอยู่ในมือถือเนี่ย การเห็นจะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ผมเป็นลูกค้า ผมสามารถกดออกแบบ ผมสามารถที่จะ เหมือนเหมือนเหมือนโปรแกรมเราเลย แต่มันง่ายกว่านะครับ ลูกค้าเลือกรูป ลูกค้าอยากจะเอาข้อความไหมอ่า อยากจะได้แบบไหน ใส่ข้อความไหมนะครับ ถ้าลูกค้าแบบอ่าฉันขอแบบเนี้ยนะฮะ พิมพ์อักษร ลีโอนะครับ ผมลีโอ อันนี้คือชื่อลูกชายผมนะครับ ผมขอเลือกฟอนต์ ผมขอ confirm ปุ๊บ ก็จะได้คำว่าลีโอแบบนี้นะครับ ผมเอาคำว่าลีโอไว้อย่างนี้ เอาคำว่า Happy Birthday ไว้ตรงนี้ ผมกด confirm นะครับ ลูกค้ากดเบอร์โทรเลยครับ สมมุติเป็นเบอร์โทร เก้าเก้าเก้า เก้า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  เอ่อ ชื่อนะครับ อันนี้เป็นชื่อ random นะครับวันรับเค้กคือลูกค้าเนี่ยระบุได้เลยว่าฉันน่ะสั่งเค้กร้านคุณแล้วฉันจะรับวันจันทร์ที่เจ็ด นะครับรับเวลาไหนลูกค้าก็สามารถระบุได้ นะครับ แล้วก็อันนี้คือชื่อร้านเค้กนะนะครับ C the Man นี่เป็นชื่อร้านเค้กที่เราใช้ไว้ test นะครับกด confirm ปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย ลูกค้าอันนี้เราอยู่หน้าจอลูกค้านะลูกค้าสั่งเค้กคุณร้านนี้ทีนี้คุณกลับไปที่ Photocake Designer ของคุณนะครับผมคุณมาที่ตรงนี้เลยครับเห็นตัวนี้ไหมฮะปุ๊บ อ่าผมแบบเฮ้ยลูกค้าสั่งเค้กมาหน้านี้นี่ลงมาที่หน้าของเราเลยง่ายมากๆเลยเพราะฉะนั้นผมแค่กำลังจะบอกว่าคุณสามารถโยน คิว อาร์ code นี้ให้ลูกค้าสแกนหรือ Copy ลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์ของร้านคุณนะครับส่งให้กับลูกค้าเลยลูกค้าจะสามารถ ออกแบบเค้กได้เองผ่านมือถือแล้วก็ คุณจะได้ไฟล์นี้ทันทีหลังจากเปิด โปรแกรมนี้ขึ้นมาในเมนูนี้นะครับรายการสั่งเค้กของลูกค้า นะครับ นี่แหละครับ Photocake Designer Pro นะครับใช้งานง่ายมากอยากจะให้ทุกคนลองเล่นดูทุกๆเมนูนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเราออกแบบมาเพื่อวัตถุประสงค์ของร้านเค้กให้ใช้งานง่ายครับถ้าเกิดต้องการ icing sheet wafer sheet chocolate transfer sheet หรือเครื่องปริ้น ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องปริ้นสีผสมอาหารติดต่อ Photocake Thailand หรือว่าร้าน Inkman และตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ